Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รับชมช่อง bao chon คนเกษตรอยู่นะครับ ก่อนจะรับชมคลิปนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อรับรู้ข้อมูลข่าวสารอันเป็นประโยชน์กับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ราคาน้ำตาลดิ่งการบริโภคลด 10% สอนบวกโรงงาน ผนวกกับชาวไร่อ้อยหาทางรับมือวิกฤตในครั้งนี้นะครับ จาก 9 เดือนแรกของการผลิตน้ำตาลในปี 2562/63 ตั้งแต่เดือนตุลาคม 62 ถึงมิถุนายน 63 ยอดใช้แตะระดับ 1.69 ล้านตัน คาดว่าจะเหลืออีก 3 เดือนที่จะใช้อยู่ในระดับเพียง 2.25 ล้านตัน จากที่สำนักงานคณะกรรมการอ้อยและน้ำตาลทรายได้ประเมินไว้ปีนี้จะอยู่ที่ 2.5 ล้านตัน ซึ่งต่ำกว่าที่ประเมินไว้ 10% เร่งจับมือชาวไร่อ้อยบริหารต้นทุนพร้อมโรงงานนะครับ ซึ่งนายศิริวุฒิเสียมภักดีรองประธานคณะกรรมการบริหารบริษัทน้ำตาลไทยจำกัดมหาชน TSMC เปิดเผยว่าภาพรวมอุตสาหกรรมอ้อยและน้ำตาลอยู่ในช่วงวิกฤตต่อเนื่อง หลังจากสถานการณ์โควิด-19 ชี้ให้เห็นถึงความต้องการบริโภคน้ำตาลในตลาดโลกที่มีอัตราที่เติบโตเพียงแค่ 2% ต่อปี โดยพบว่าช่วง 9 เดือนแรกก่อนเริ่มการผลิตปี 62/63 มีการบริโภคน้ำตาลรวมประมาณ 1.69 ล้านตัน หรือเดือนละ 187,500 ตัน และรวมการบริโภคในช่วง 3 เดือนที่เหลือของการผลิตในปีนี้ที่ 30 กันยายน 2563 คาดว่าอัตราการบริโภคภายในประเทศโดยรวมจะอยู่ที่ประมาณ 2.25 ล้านตัน เท่านั้น ซึ่งต่ำกว่าที่สำนักงานคณะกรรมการอ้อยและน้ำตาลทรายคาดการไว้ 10% ซึ่งรวบรวมการบริโภคน้ำตาลในปีนี้นะครับ ซึ่งตกต่ำการต้องการบริโภคน้ำตาลก็ตกต่ำเนื่องจากสถานการณ์โควิด-19 ที่ทำให้ประชาชนไม่ออกจากบ้านเรือนนะครับ ออกจากบ้านเรือนได้น้อยนะครับ ซึ่งการบริโภคน้ำตาลทั่วโลกก็ยังเกิดวิกฤตนะครับ การต้องการบริโภคน้ำตาลถือว่าน้อยมาก นอกจากนี้ยังมีปัจจัยที่ประเทศบราซิลถือว่าเป็นผู้ผลิตน้ำตาลรายใหญ่ของโลก ที่ได้รับการผลิตออกมาเป็นจำนวนมาก ซึ่งในสถานการณ์นี้บราซิลก็งดการผลิตเอทานอลนะครับ หันมาผลิตน้ำตาลมากยิ่งขึ้น แต่ยังคงมีราคาถูกมากกว่า กับบวกกับเงินเรียลของบราซิลที่อ่อนค่า ดังนั้นราคาน้ำตาลจึงอยู่ที่ประมาณ 11 ถึง 12 เซนต์ต่อปอนด์ต่ำกว่าที่คาดการไว้ในปีนี้ ที่คาดการไว้ 15 เซนต์ต่อปอนด์ส่งผลให้ผลผลิตอ้อยเข้ามาในปีนี้ราคาก็ตกต่ำซึ่งที่ประเทศไทยอ้อยก็ลดลงเหลือ 75 ล้านตันในช่วงปีนี้นะครับ ซึ่งราคาตกต่ำต่อเนื่อง จากการประเมินผลกระทบต่อปริมาณผลผลิตอ้อยประจำปีการผลิตปี 2563/64 จะมีความใกล้เคียงกับความต้องการของผู้บริโภคอ้อยในการผลิตปีหน้าลดลงกว่าเดิม ส่งผลให้มีการกระจายจำนวนมากและต่อเนื่องในพื้นที่เพาะปลูก ซึ่งชาวไร่อ้อยหลายรายก็ยกเลิกการปลูกอ้อยไปปลูกอย่างอื่นเข้ามาแทนนะครับ ดังนั้นอ้อยก็คงจะขาดไปจากตลาดโรงงานอุตสาหกรรมมากนะครับ อ้อยก็อาจจะลดลง ดังนั้นสำนักงานคณะกรรมการอ้อยและน้ำตาลทรายได้ร่วมมือกับชาวไร่อ้อยและโรงงานเพื่อช่วยเหลือกันนะครับ แก้ไขปัญหาในครั้งนี้โดยฝ่ายโรงงานและชาวไร่อ้อยได้มีการช่วยเหลือและสนับสนุนการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม ซึ่งชาวไร่อ้อยต้องตัดอ้อยสดส่งโรงงานเพื่อลดปัญหาอ้อยไฟไหม้ รวมไปถึงการจัดเก็บเงินเพื่อนำไปใช้เป็นเงินทุนหมุนเวียนในโรงงานอุตสาหกรรม จากธุรกิจที่เกี่ยวข้อง โดยนำอ้อยน้ำตาลของเสียและผลพลอยได้จากกระบวนการผลิตเข้ามาในปริมาณมากๆ เช่น ผลิตภัณฑ์ในกลุ่มฟาร์มาซูติคอลและผลิตภัณฑ์ไบโอเคมีนะครับ เพื่อเป็นการจูงใจให้พี่น้องตัดอ้อยสดก็เพิ่มเงินให้กับพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยครับ